เอา
เอาถือเลยเดี๋ยวเดี๋ยวฉันถ่ายพี่ได้
นี่นะฮะ
นู่นนู่นจิบนู่นไอ้ช่อนใหญ่ หางน้ำปี เนี่ย
โอ้
โลนึงได้นะ
ประมาณโลโลเหมือนเดิมอ่ะ เทวลิตกดแล้วนะฮะ อ่ายิงอยู่หน้าบ้านครับสะพานหน้าบ้าน
ปวดที่หายตกปลา
เดี๋ยวก็ จะเริ่มตะเวนไปทางวัดไผ่แล้วนะครับ เอฟ ซี อ่ารอได้เลยนะครับ
รอครับรอดักเตะได้เลยครับ
<laughs> รอดักเตะช่างละกับ
ยิง
เทวลิตได้เลยนะครับ
ไอ้บูไอ้บูแต่ยังไงก็ต้องไอ้บูเยอะเขา
อ่า ไลฟ์สดอีกแล้ว
เจอไอ้บูเจอแล้วบูเจอแล้ว
บูเจอแล้วบูเจอแล้วครับตัวนี้
ยิงบูยิง
บูครับบูก่อนแล้วครับโอ้โห
โดนแล้ว
โอ้ไม่ต้องมาโอ้ย
เนี่ยมันมัวแต่ทำแต่ลูกดอกอ่ะ
อืม ฝีมือเลยตกนะครับบางบู ก็กดไปแล้วนะฮะเทวลิตครับ
โดนอ่ะ
นะครับ โอ้ยิงง่ายเลยตัวเป็นโลนะครับ นี่ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ติดตามครับเดี๋ยวยิงไปเรื่อยๆครับวันนี้ผมก็กดประเด็นไปแล้วตัวหนึ่งนะ ก็อยู่นี้ก็ตอนนี้ก็อยู่อ่าคลองหน้าบ้านนะครับคลองหน้าบ้านบางเขน อือ ใสสวยครับ ได้โลครับตัวนี้ครับ ยิงไปเรื่อยๆครับวันนี้กลับกลับเย็นครับ บอกเมียว่ากลับเย็นครับ เออเฮีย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  มาเจอกันได้นะครับ เอ่อ อ๋อ อ่าอย่า อย่ามาดักกระทืบผมนะครับ อ๋อผมเป็นอุ้ย ผมเป็นมิตรกับทุกคนนะครับอย่ามาทำร้ายอะไรกันเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับ <laughs> อ่าถึงพวกผมจะกวนตีนแต่พวกผมกวนตีนในกลุ่มของพวกผมนะครับไม่เคยไปกวนตีนนอกกลุ่มนะครับอ่า กรุณาอย่ามาดักกระทืบกันเลยนะครับหน้าผมลูกยังเล็กอยู่ครับอุ้ยดูช่อนใหญ่โอเคฮะเดี๋ยวผมยิงปลาก่อน ครับสวัสดีครับ แต้มที่สามแล้วนะครับ ไซส์กระบอก พี บี ซี นิ้วครึ่งนะครับยาว สี่เท่าไหร่วะ ยาวยี่สิบห้าเซน นี่ ครับ คลองลอกนะครับโดนไปสามแต้มแล้วตัวนี้ขึ้นดี คลองกำลังลอกใหม่นะครับหนุนบางบูกดไว้น่าจะสองสามแต้มมาแล้ว แล้วก็ตรงนี้ก็ยิงไปมันสักสี่ห้าทีแล้วฮะมันขึ้นไว แต่ก็โดนไปสองนะครับไซส์ไซส์น่าจะโลเนี่ยไซส์โล อันนี้ไซส์น่าจะครึ่งโลฮะไม่ใหญ่ ตัวนี้ใหญ่ ตัวนี้ใหญ่กว่าท่อนิ้วครึ่ง กดไปสอง อยู่กับบังอีกสองตัว ยิงปลาลอก เขาตกนะเขาลอกกันอยู่ ขึ้นดีฮะ น้ำขุ่นๆขึ้นดี โน่นบางบูอยู่โน่นแล้วก็เทวริสอยู่โน่นฮะขึ้นทั้งคลองครับขึ้นดีด้วย ขึ้นจิบน้ำกันปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยอยู่ที่ว่าใครไวแค่นั้นแหละ คลองแถว บ้านบางฮะอยุธยา ประมาณนี้นะครับกับ ลามิเนียม อาร์ เอ ซี อาร์ เอ ซี เจ้า ใสสวยๆเพิ่งยิงขึ้นมาเมื่อกี้อ่าโดนนี่ครับเข้านี่ ตัวนี้เข้าไหนวะตัวนี้ถูกช่วงหาง ช่วงนี้ทะลุนี่ ส่วนตัวนี้นี่ฮะนี่ ไซส์สวยๆครับอ่าฮะอยู่แถวอยุธยาครับอันนี้ ครับสวัสดีครับ
เอ้าว่าอะไรก็ว่าไปดิ
ขณะนี้นะครับอ่ามาวางก่อนฮะตอนนี้กี่โมงแล้ววะบัง
ไม่รู้กี่โมงไม่รู้ถ้าถ้าถ้ายิงยันมืดคงจะเป็นกระสอบนะครับวันนี้
กี่โมงแล้ววะ
ฮะ
สี่โมงสี่โมงครึ่ง
อย่าอย่า อย่าไปบอกนะครับว่าที่ไหนได้ยิงให้เปรียวก่อนเขาบอก
อ่ายิงให้เปรียวครับบอกอ่ะวางลง
นี่นี่ขณะนี้แค่แค่เช้านี่นะ
อืม ช่วงเช้านะสองคนกับเทวริตเขาอืม
นี่นะ นี่นะ
อืม
ไหลก็ได้เห็นสดๆไปเลยนะครับ
ไหลสดๆนะครับไซส์โลเท่านั้นครับปลา
สดนะครับนี่นะครับ
อือ
ยังไม่หมดนะครับ
อือแค่นี้ก็ล่อไปสี่ห้าโลแล้วนะครับ อุ้ยอุ้ย
ยัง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 ไม่หมดนะครับ
นี่นะครับอื
ยังไม่หมดนะ
อ อือโอ้โหลันเนินเทินเทิดนะครับอือ
ยังไม่หมดนะครับ ยังไม่หมด อ๋อหมดแล้วครับ
เอา นี่นะครับไซส์ดูแขนก่อนครับดูแขนเทวริตก่อนครับนี่เอาเอาใหญ่ๆมาคู่ไล่คู่กันได้บ้างอันนี้ก็โลกว่าเท่านั้นเลยครับนี่นี่ โลกว่าเท่านั้นเลยครับนี่นี่นี่
ขณะนี้เป็นเวลา
ขณะนี้เป็นเวลาสี่โมงครึ่งนะครับกดแต่ไอช่อนอย่างเดียวครับไอ้นินนี่หลงมายิงก็เลยต้องได้ยิงครับ นี่นะครับ ไอช่อนนี้โลกว่านะครับโลสองได้เนี่ยปลาไซส์โลนั้นนะฮะเรียงเรียงกันอยู่นี่
นี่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 ตัวยาว ตัวยาวประมาณศอก
นี่นี่
ศอกจะนะ ชัดป่ะน่ะ
ชัดดิ สวยๆแล้วฮะอ่าเป็นหมายลอกฮะตอนนี้มันยังไม่ อ่านั่นฮะยิงยันเย็นนี่น่าจะไม่ต่ำกว่าสามสิบตัวนะฮะนี่ก็ร่วมสิบตัวแล้วเนี่ย อ่าสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าครับสิบตัวฮะปลาช่อน
ใครใครบอกหมายมาเนี่ยเอกวัดสุด
เอกวัดสุดเนี่ย
เอกวัดสุดชี้เป้ามานะครับวันนี้
นี่ฮะช่อนล้วนๆนะฮะไซส์แขนนะครับ
ถ้าถ้าถ้ายังไง
ไซส์โลฮะอ่า
ยังไงไปถามเอกวัดสุดดูได้นะครับว่า
อ่าถามเอกวัดสุดนะครับ ว่าคลองไหน ขึ้นดีครับบอกไว้เลยว่าขึ้นดี
เรียกว่าล้อมอไซค์ก็ได้เนี่ย
ดูเที่ยวมอมอไซค์ครับเท่าหัว
ล้อเดิมๆนะครับล้อเดิมๆ
ล้อเดิมๆเนี่ย อ่าฮะยีขึ้นดีฮะจิบดีฮะแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะถูกทุกตัวยิงสิบได้สองได้สามอะไรประมาณนี้ฮะอยู่ที่จังหวะเราขึ้นไวลงไว
แต่ใครอยากรู้หมายทักเอกวัดสุดเลยนะครับที่นี่
อ่าใครอยากได้รู้หมายทักเอกวัดสุดนะอย่าทักผมกับบังนะเพราะว่ายิงปลายังมีเวลาตอบ โอเคฮะให้ดูนิดนึงให้ดูภาพรวมๆบูลอกคลองนะบูอ่าโอเคครับแค่นี้ครับ พอลงแก
ถ้าเลี้ยงนะเลี้ยงเอาไปช่อนย่างนะไอ้นี่ตาย
เอาลงเลย
ไอ้ผมไม่ลงอ่ะ
อ่า
มากทุกที เดี๋ยวเอาเดี๋ยวลงเอง
ให้เทเทวลิเข้าลง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องสนับสนุนโดยก่อน นะ
ไหนหมวกอ่ะ
บอกมันสนับสนุนโดยอันนี้ นี่มีหมวกมีแว่นแว่นแจกมีไหม อ้าวเดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอให้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปานยังไม่ถ่าย
มุมมันมุมสีแสงมันไม่ได้
ถ่ายยังไงถ่ายรูปภาพหรือถ่าย ถ่ายวิดีโอไงวะ
อืม
บอกว่าเนี่ยทำไมไม่แช่บนตู้
เอาไปลง TikTok ติดตามผลงานกันด้วยนะบอก
อ่าฮะผลงานวันนี้อ่ารับชมฮะสองคนกับเทวลิต
แล้วในกระเป๋านี่มีตัวอีกนะ
ไซโลหน้าไซโลขึ้นน่าจะสิบกว่าตัวได้ครับ
จับตัวเมียมาเลยนะ โหเกินไป
เอา
ทีของเราเราบอกใหญ่ทีของเขาโพสมาเราบอกเล็ก
เอาก็ได้ก็ช่างได้แต่ช่างช่างให้ดูเลย
เออ โอ้เลือดเลือดไหล
น้ำเมือกไม่ใช่เลือด
ว่าถือกล้องเราต้องให้พี่ละช่วยยกด้วยยกคนเดียวไม่ไหววะ
ให้ให้น้องเขาช่วยยกถือช่วยด้วยนะ
ต้องครับ
เนี่ยขี้หมู
นี่อ่ะตรงนี้เอารถหลบดิ
อ่ะคอยดูผลงานนะครับกับเทวลิตนะนี่ดูดูอ่าดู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 แค่หัวมันโผล่มาก่อนนะครับไม่ไม่ต้องดูเยอะนะครับอันนี้ประมาณโลโลสองได้
ขอคิดด้วย
เอาไปดิให้
มึงไปจับไก่ตัวเมียมาให้กูก่อนเถอะไป นี่นะครับ
หนูยาบาให้
เอาอย่าแก่นะ
ดูครับ
เอาแกมากูไล่กลับบ้านเลยบาลัย เนี่ย ไซโล
เดี๋ยวค่อยเรียงใหญ่ๆมาหาเล็ก
ใครไม่มาถือว่าพลาดเลยนะครับนี่ โอ้ มันเบื่อจับวะ
ๆ <laughs> ก็จะไปดมทำแปะอะไรนะ
นี่ครับ
อ่าฮะอ่าก็สองคนนะครับสองคน
ถ้าปีละไม่พลาดยิงปนินมานะ ไม่ยิงเลยปนินวันนี้
<laughs>
เพราะว่ามียิงปลาช่อนอย่างเดียว นี่
ร่วมร่วมยี่สิบขึ้นได้นะบังเนาะ ยี่สิบกว่าโลได้แค่ว่าตัวละโลกว่าโลกว่าก็เกือบยี่สิบตัวแล้ว
เอาขาดมันอะไรสดนะ
ไม่ขาดไม่ขาด
สนับสนุนโดยนี่นะครับ
สนับสนุนโดยร้านมีดลุงผู้ใหญ่สมใจเบอร์โทรศูนย์ แปด หก เจ็ด หก ศูนย์ สี่ หก เจ็ด แปดนะครับอ่ายางห้าเส้นเหมือนเดิมนะครับถ้าไม่ให้ก็ขอให้เสื่อมนะครับ
ฮะ เนี่ย ไปเจ๊
อ่าฮะไซส์ใหญ่ๆมันฮะคัดไซส์ใหญ่ๆนะฮะไซส์เล็กๆก็ถ้าไม่อุ้ยระวังรถถ้าไม่เจอก็ยิงนะครับก็วันนี้ก็นี่ฮะดูดูไซส์ครับ อ่าพี่ชายบอกพาผมไปด้วยพี่ชายไม่มา พรุ่งนี้ให้บังพาไปก็ได้ครับ ไซส์นี้ เยอะครับขึ้นเยอะก็พลาดก็พลาดยิงห้าพลาดสักสองหรือสามนี่ฮะก็บางทีแรกๆก็พลาดสามสี่อะไรเงี้ย
เอาก่อน
มันขึ้นเร็วลงเร็วครับพี่ชัย เนี่ยไซส์นั่นน่ะโลโลกว่าทั้งนั้นนะฮะเนี่ยเรียงไซส์ใหญ่ๆให้ดูหน่อยดิบังเอาใหญ่ๆไปก่อนเอาที่ใหญ่ๆไปก่อนเลย
ไม่ได้แล้ว เนี่ย
เอาใหญ่ๆมาหาน้อยๆเดี๋ยวนี่ใหญ่ๆนี่นี่ทั้งนี้นี่ เอาใหญ่ๆใหญ่ๆเรียงสวยๆหน่อยดิ
ไม่ต้องสวยแล้ว
ปลายิงนะครับไม่ใช่ปลาวิทย์ปลาบ่อปลาข่ายปลาแหนะครับไม่ใช่ปลาตกไม่ใช่ครับไม่ใช่แนวทาง ของเราที่ต้องมีแผลทุกตัวครับโดนโดนลูกดอกทุกตัวนะครับ เอาใหญ่ๆก่อนครับ
เนี่ย
เอาใหญ่ๆเรียงใหญ่ๆให้เห็นก่อนครับ อ๋อมามาอยุธยาครับบางนัด มาส่งบางเทเขาก็ยิงอีกวันหนึ่งพรุ่งนี้กลับ ยิงแวะยิงปลาช่อนให้แม่ยายแม่ยายเขาชอบทำน้ำยาขนมจีนทำปลาแดดเดียวอะไรเงี้ยตอนน้อยบอกเด็ดเลยว่างั้น ทำน้ำยาไอ้ทำปลาแดดเดียวไว้เด็ดเลยครับ
เนี่ย มาได้ช่างน้อย
นี่ฮะ
อ้าวอ้าว
อ่าพี่ชัยก็มาเดี๋ยวพรุ่งนี้ ถ้าเกิดว่างอ่ะบังเข้าไปป่ะพรุ่งนี้ บังใหญ่ๆเนี่ยโอ้โห
งั้นนะ เอาเงี้ย
เออใหญ่ๆก็ยังเหลืออยู่เออ ปลามองเหมือนมันตัวเล็กนะฮะไอ้ไซส์บนนู่นน่ะโลกว่าทั้งนั้น เนี่ยตัวตัวตัวนี้ก็น่าจะแปดขีดไอ้นี่ใหญ่ๆกว่านี้
ปาด
บางคนบอกอุ้ยเล็กจัง ไม่เล็กนะครับ
ถ่ายรูปก่อนคนหนึ่งก่อนแรกอะจะเพิ่งถ่ายทางไล่อย่างไรผู้ใด ได้ยัง ไม่ เงาเงาเงาแล้ววันนี้นะ
นับที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสามตัวโหปานินยิงแต่ยิงแต่ครั้งแรกเลย
นี่นี่นี่อย่าอย่าเพิ่งมายุ่งงานฉันจะถ่ายรูปของฉันฉันจะลง
อ่ะ
TikTok
อ่ะ
อะไรเงี้ย
ให้เขาลงให้เขาลงที่ตก ประมาณนี้นะฮะ
เออจบ
โอเคครับ
ทางไลน์ต่อไป
มันมานครับ มันมานครับ
อันนี้นะ พูดกันหยาบๆเลยนะครับ
อืม
หมายว่าเนี่ย
ว่าหยาบหยาบว่า
เราไปเก็บดินเข้ามา
อ่า
ไปเก็บกากเข้ามานะครับ พูดจริงๆ
ประมาณนี้นะฮะครับครับแค่นี้ก่อนนะครับครับพอแล้วครับ
ไปเก็บกากเข้ามา